ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel
สวัสดีค่ะ ชื่อชยดามาเจริญนะคะ เป็นบก.ของหนังสือ โยคะ Journal นะคะของประจำประเทศไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะรู้สึกชื่นชอบการจัดงานรูปแบบการจัดงานของสถานีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะเข้าชมสถานีนี้นะคะเพราะว่าเรื่องของรูปแบบแล้วก็วิธีการจัดทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะก็ให้ทุกคนนะคะเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่มาร่วมกันที่มาที่สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะดีใจนะคะที่มีช่องดีๆที่นำเสนอสาระดีๆสำหรับคนทำดีนะคะก็ฝากติดตาม Hero Channel นะคะรายการ Event Report ด้วยนะคะ
ดิฉันจริยาจุลประทีปทองนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มาช่อง Hero
Channel
Channel ค่ะ
ครับ
ปกติบ้านเราคนที่ทำความดีก็เยอะนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้รับการส่งเสริมให้ออกข่าวนะคะ ซึ่งบางครั้งก็ เป็นกำลังใจให้คนทำดีๆนี่ท้อถอยเหมือนกันค่ะ เราก็ควรจะต้องส่งเสริมคนที่ทำความดีมากๆ ไม่ว่าเล็กๆน้อยๆก็ควรจะออกมาเป็นข่าวค่ะ เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยมุ่งที่จะทำความดีนะคะ บ้านเราอาจจะขาดระเบียบวินัยไปนิดหน่อย แต่ถ้าเราสอนตั้งแต่เด็กต่อไปก็จะเป็นสิ่งดีๆสำหรับประเทศเราค่ะ
ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel.